BMK สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะBMK นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะจับแจกทองกันนะคะ ในชุดแคมเปญชื่อ ซื้อดีมีทองแจกนะคะ
ซื้อดีมีทองแจก นะครับ
ถ้าอยากได้อย่างนี้นะคะ ส่งเข้ามาเลยค่ะ ส่งเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมด 22 เส้นนะคะ วันนี้เราจะมอบให้กับทางอเมริกาน่านะคะ แล้วก็ทาง
โอเค
อเมริกาน่าเนี่ยก็จะจับ เส้นที่ถัดไปให้คือเส้นที่ 19 ค่ะเดี๋ยวเชิญจับแจกได้เลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมอบ
หนึ่งสองสาม
โชคให้กับ ท่านต่อไปเลยนานๆนะนานๆนะอย่าเพิ่งจับนะโอ้โหเสียเวลา นานๆนานๆหน่อยนานๆหน่อย
นานๆหน่อยค่ะนานๆหน่อย
จับยังจับยัง จับแล้วจับแล้วจับ
เย้
อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ทาง คุณทวีชัยเป็นผู้ประกาศผู้โชคดีเลย
เป็นผู้อ่านเลยค่ะ
นะครับเป็นผู้อ่านเลยผมจะไม่ดู
ชึบชึบชึบ
โอ้โหรู้สึกว่าเซลล์เขาจะตื่นเต้นมากเลยนะฮะ
ชึบ ให้คุณทวีชัยค่ะ ชื่อร้าน
ชื่อบริษัท
อ ยู่ไกลนิดนึงค่ะ
นะอยู่ไกลนิดนึงจังหวัดอะไรฮะ
จังหวัด จังหวัดเพชรกาญจังหวัดเพชรกาญจังหวัดเพชรกาญ
จังหวัดเพชรกาญโอเคผู้โชคดีได้แก่ร้านเพชรกาญนะครับ ต้องขอแสดงความยินดี
ค่ะ ได้เส้นที่ 19 ค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีกับร้านเพชรกาญ
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด HI-VIEW ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ HI-VIEW พร้อมความคมชัดขนาด Full HD HI-VIEW High Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า